การประมูลของในโลกออนไลน์ มันทำให้เราตื่นเต้น และทำให้เราลุ้นไปกับการประมูลนั้นๆ ยิ่งถ้าได้ของที่เราถูกใจแล้วราคาถูกด้วย เป็นใครก็ต้อง ดีใจทั้งนั้นแหละครับ แต่สุดท้ายแล้ว หารู้ไหมว่าการประมูลที่ทำให้เราดีใจอยู่สักพักเนี่ย สุดท้ายแล้วคือการหลอกลวงของมิจฉาชีพครับ วันนี้มาฟังกันนะครับ ผมรองเป็นไทยรองผู้กำกับการสายตรวจนครบาลหรือที่เรียกว่า 191 กรุงเทพมหานครครับ ผมมีบทบาทและหน้าที่ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในกรุงเทพครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำในทุกวันเลยเนี่ยก็คือการทำไลฟ์รู้ทันมิจฉาชีพครับ เป็นการไลฟ์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวเอง รู้ทันถึงกลโกงของมิจฉาชีพ รวมไปถึงถ้าถูกหลอกแล้วต้องทำอย่างไรก็เข้ามาดูในไลฟ์เนี่ยจะสามารถได้รับความรู้นะครับ ในช่วงแรกจะมีการทักทายกันก่อนประมาณ 5-10 นาที หลังจากนั้นจะเป็นช่วงเนื้อหาความรู้อีกประมาณ 10-15 นาที และช่วงสุดท้ายก็จะตอบคำถามทุกท่าน ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้นะครับ ก็ในช่วงท้ายของไลฟ์นะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 251 มิตรการประมูลครับ ต้องบอกว่ามิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของการประมูลสินค้าเนี่ย เยอะมากๆนะครับ ใน 1 เดือน เดือนธันวาคมนะครับ ใน 1 เดือนเนี่ย มีคนถูกมิจฉาชีพนะครับ หลอกไปแล้ว 1,000 กว่าเคส แค่เดือนธันวาเดือนเดียวนะครับ ผมเอาข้อมูลในไทย Police ออนไลน์เนี่ยไป search คำว่าการประมูลนะครับ หรือพิมพ์แค่คำว่าประมูลเนี่ย โอ้โห เดือนเดียวมีคนถูกหลอกไป 1,000 เคส นั่นหมายความว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันเข้ามาอยู่ในวงการการประมูลเยอะมากมายนะครับ ถามว่าทำไมคนยังถูกหลอกอยู่เรื่อยๆ ก็เพราะว่าเนี่ยแหละครับ มิจฉาชีพมันสร้างเพจขึ้นมา มันสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้เราลุ้นกับการประมูล พอเราได้สินค้าเราก็นึกว่าเราจะได้ จ่ายเงินโอนไปละ จ่ายค่ามัดจำไปละ ต้องเสียภาษีต้องเสียอะไรต่างๆ สุดท้ายมันก็หายไปนะครับ ดังนั้นตอนนี้ทุกท่านต้องระวังคำว่าการประมูลเป็นอย่างดี ก่อนจะเข้าไป ถึงวิธีการป้องกันและการรู้เรื่อง ทุกท่านมาลองฟังเคสของคนที่ถูกหลอกกันสักหน่อยนะครับ เคสแรกนะครับ เคสแรกผู้เสียหายรายนี้ครับ อายุ 58 ปี อยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ ผู้เสียหายรายนี้ประมูลมือ ถือมือสองนะครับ ไม่ใช่มือถือ อ่านผิด เพจขายรถประมูลมือสอง สภาพดีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายครับ ผู้เสียหายรายนี้อายุ 58 ปีนะครับ ถูกมิจฉาชีพนะครับเพจ Facebook ขายรถประมูลมือสองสภาพดีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายนะครับสุดท้ายโอนเงินไปให้ประมูลของได้โอนค่ามัดจำค่าทะเบียนค่าโอนกรรมสิทธิ์สุดท้ายผู้เสียหายรายนี้เสียเงินไป 65,000 บาทเพราะอยากจะประมูลรถมือสองเห็นไหมครับประมูลแล้วหนึ่งนะ มาดูเคสต่อไปครับเคสติดกัน ผู้เสียหายรายนี้นะครับ ประมูล แบรนด์เนมนะครับแบรนด์เนมมือสองแท้นะครับแบรนด์เนมมือสองแท้นะครับผู้เสียหายรายนี้อายุ 40 ปีอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับ เข้าไปที่เพจ Facebook Evoke and Co แบรนด์มือสองแท้นะครับ ก็คือสนใจประมูลเสื้อผ้าจากเพจดังกล่าวติดต่อทางมิจฉาชีพแจ้งว่าผู้แจ้งชนะการประมูล ตกลงโอนเงิน1ครั้ง220 บาทแต่ไม่ได้สินค้าไม่ได้เลขพัสดุจึงรู้ว่าถูกหลอกอันนี้ถือว่าถูกหลอกไปแค่นะครับ220 บาทถือว่าโชคดีนะครับที่ไม่ได้โดนหลอกไปเยอะกว่านี้นะครับมาดูเพจมันดีกว่าผมอยากดูเพจนี้มากเลยว่า ใช่เพจมิจฉาชีพไหม เผื่อเข้าไปดูแล้วจะได้แบบเตือนทุกท่านต่อว่าวิธีดูเพจเป็นอย่างไรเพราะว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งมาเจอผมวันนี้วันแรกใครเจอผมวันนี้วันแรกอย่าลืมนะครับอย่าลืม กดติดตามไว้ด้วย ผมเจอแล้วผมเจอเพจมิจฉาชีพแล้วใช่ไหม หรือว่ามันหายไปแล้วเนี่ย ปึ๊บ เจอละ Evoke and Co แบรนด์มือสองแท้ผมเจอเพจละเดี๋ยวผมจะดูว่า นะครับใช่เพจมิจฉาชีพไหมผมลองเข้าไปดูเกี่ยวกับ ดูความโปร่งใสของเพจ ก็ไม่ใช่นะ หรือว่ามีหลายเพจนะครับแต่ว่าก็มีคนเข้าไป มีคนแจ้งเราไม่ได้เงิน หรือว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพจริงๆก็ได้นะครับเพราะว่า เราอาจจะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นเรื่องประมูลนะครับ ก็มีโอกาสนะมีโอกาสอันนี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพที่อยู่ในประเทศไทย นะครับก็ถ้าเป็นเรื่องจริงนะก็อยู่ที่ผู้เสียหายแล้วว่าจะตามเรื่องถึงขนาดไหน นะครับ ก็โอเคมาดูเพจต่อไปครับมาดูเพจต่อไปเคสต่อไปนะครับเคสต่อไปเป็นกรณีผู้เสียหายรายนี้อายุ 62 ปีครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ต้องการที่จะ ประมูล รายนี้ไม่ได้บอกว่าประมูลซื้อขายอะไรแต่เข้าไปในเพจแล้วประมูลเรียบร้อยตกลงซื้อขายแล้วโอนเงินให้เรื่อยๆนะครับสุดท้ายเสียเงินไป 31,000 บาทนะครับ ผู้เสียหายอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เอาอีกสักเคสหนึ่งมาละประมูลนาฬิกาครับประมูลนาฬิกาโอเมก้า ได้ถูกต้องแล้วได้รางวัลแล้วนะครับชนะการประมูลจ่ายเงินค่าประกันตัวเรือนค่า สินค้าเสร็จแล้วจ่ายค่าประกันสุดท้ายเสียเงินไปทั้งหมด 5,100 บาท เห็นไหมครับทุกท่าน แค่คำว่าประมูลเนี่ย ในเดือนเดียว1ธันวาคมจนถึง27ธันวาคมเนี่ย มีผู้เสียหายแจ้งความในระบบไทย Police ออนไลน์ไปทั้งหมด 1,013 เคส แค่เดือนเดียวนะ เรามาลองดูทั้งปีไหมกับคำว่าประมูลเนี่ยถ้า1ปีเนี่ยเดี๋ยวผมอยากลอง search ดูเหมือนกันผมอยากรู้ว่า คำว่าประมูล1ปีเนี่ย มีผู้เสียหาย แจ้งนะครับ กี่เคสเดี๋ยวรอระบบมัน run ไปเรื่อยๆดังนั้นระหว่างรอระบบมัน run ค้นหาข้อมูลว่าจำนวนกี่เคสนะแค่1ปีเนี่ยคำว่าประมูลคนโดนหลอกเรื่องนี้ไปกี่เคสทุกท่านมารอลุ้นไปกับผมด้วยกันนะแต่ระหว่างนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านก็คือ ตอนนี้ครับ ใครชอบประมูล ใครชอบลุ้นชิงโชคแล้วประมูลสินค้าเพื่อให้ได้รางวัล ทุกท่านต้องหยุดไปก่อนนะครับทุกท่านต้องรู้เลยว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันเข้ามาเยอะมากๆผมดูข้อมูลในระบบไทย Police ออนไลน์เนี่ย แค่เดือนเดียวคนแจ้งความเป็นพันเคสกับเรื่องการประมูลดังนั้นถ้าเป็นผมนะผมจะเลิกประมูลเลยยิ่งในเพจ Facebook ผมจะไม่ประมูลเลยครับเพราะผมรู้สึกว่ามิจฉาชีพมันเยอะมากๆนะครับตอนนี้ข้อมูลมาละเดี๋ยวดูซิว่า ปึ๊บค้นหาข้อมูลจะได้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเตือนกันนะครับเรื่องการประมูลตอนนี้หยุดได้หยุดอย่าไปประมูลสินค้าในโลกออนไลน์เพราะมิจฉาชีพเต็มเลยครับมิจฉาชีพเข้าวงการการประมูลเพราะรู้แล้วว่าคนอยากประมูลสินค้าเยอะนะครับมีใช่ไหมมีทุกท่านใช่ไหมที่ พอดีเห็นคอมเมนต์แวบๆมีคนถูกมิจฉาชีพหลอกในเรื่องการประมูลถูกต้องไหมครับมีเนาะ โอเค เดี๋ยวเข้ามาดู ผมได้ข้อมูลแล้วว่าใน1ปีทุกท่านครับให้ทายตัวเลขว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ย กับ keyword คำว่าประมูลสินค้าเนี่ย มีคนถูกหลอกนะครับแล้วแจ้งความในระบบไทย Police ออนไลน์กี่เคสครับ ให้ทุกท่านลองทายดูซิจะมีใครทายถูกไหมเดือนเดียว 1,000 เคส เดือนธันวาที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่1มกราจนถึง ปัจจุบัน ให้ทายครับว่า มีมิจฉาชีพ หลอกลวงแล้วคนแจ้งเข้ามาในไทย Police ออนไลน์กี่เคสคุณเอสเปิดมาที่ 10,000 เคสนะครับ 10,000 เคส คุณ มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบค่ะนะครับคุณบุ๋มเขียนว่าลบไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ คุณโบชลิสาคุณอิฟว่าดีนะครับ เฉลยครับเฉลยเลยแล้วกันก็เป็นไปตามที่โอ้คุณยุวดีบอก 15,000 คุณวี 12,000 คุณวีใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงมากๆคุณอมรรัตน์ 7,000 นะครับคุณแปมอะไหล่ซิ่งเยอะมากค่ะอะไหล่ซิ่งผมว่าถ้าประมูลสินค้าอะไรเงี้ยก็น่าจะเจอมิจฉาชีพเยอะเหมือนกันเนาะใช่ไหมครับเฉลยครับ1มกราคมจนถึง วันที่27ธันวาคมก็คือวันนี้นะครับคุณลลินบอก 12,500 นะครับเฉลยครับตอนนี้คือคนที่ถูกหลอกเรื่องการประมูลเนี่ย 1,104 11,468 เคสครับประมาณ 11,500 เคสนี่แหละครับถือว่าเยอะมากๆนะครับก็ตกเฉลี่ยเดือนละพัน นิดๆนะครับหรือเดือนละประมาณ900กว่าๆนะครับก็เนี่ยแหละทุกท่านจะได้รู้ไปด้วยกันนะว่าเนี่ยแหละมิจฉาชีพการประมูลมันเยอะมากๆดังนั้นตอนนี้ใครที่ชอบประมูลใครที่ชอบลุ้นชอบประมูลต้องเลิกเลยนะครับต้องหยุดประมูลเลยนะเตือนด้วยความหวังดีเลยนะครับเพราะมิจฉาชีพในเรื่องนี้เยอะมากจริงๆนะครับเรื่องการประมูลเป็นไปได้ อย่าประมูลเลยครับเพราะว่าถ้าประมูลท่านจะมีแต่เสียกับเสียเพราะมิจฉาชีพมันรู้ครับว่า มันรู้เลยนะว่าคนไทยเนี่ย ชอบการประมูล มันก็จะพยายามนี่แหละครับ ชวนท่านประมูลสินค้าชวนท่านนะครับ เสียค่าธรรมเนียมเสียค่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราจะรู้ทันมันได้ยังไงล่ะเราจะป้องกันมันได้อย่างไรนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องรู้วิธีการของมันก่อนมิจฉาชีพชอบทำยังไงครับ มิจฉาชีพชอบทักมาบอกว่า ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับนะครับยินดีด้วยครับคุณชนะการประมูลเนี่ยแหละมิจฉาชีพชอบใช้มุกนี้ยินดีด้วยครับคุณชนะการประมูลหลังจากนั้นมันทำให้เราดีใจครับเราชนะการประมูลสิ่งที่เราจะรีบทำก็คือรีบโอนเงินให้กับ เพจนั้นๆที่เราชนะการประมูลนะครับแน่นอนว่าบัญชีที่โอนไปก็เป็นบัญชีม้าทั้งนั้นนะครับเสร็จแล้วพอเราโอนเงินค่าสินค้าที่เราชนะการประมูลไปแล้วสิ่งที่ตามมานะครับคืออะไร มันก็จะบอกว่าเราต้อง เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะเฮ้ยเราก็จะแบบเอ้าชนะประมูลแล้วทำไมต้องเสียค่าธรรมเนียมอีกทำไมต้องเสียค่าอะไรอีกเนี่ยแหละ วิธีการของมิจฉาชีพครับมันจะให้เราเสียเงินหลายๆก้อนดังนั้นมันจะบอกเราเลยครับว่าเราต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันบอก ให้เสียค่าธรรมเนียมเสียค่าส่งของเพิ่มนะครับแล้วถ้าเราบอกว่าเฮ้ยงั้นเราไปรับเองได้ไหมเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่ง มันจะบอกว่าไม่ได้ต้องส่งเท่านั้นต้องเป็นระเบียบของทางร้านต้องส่งเท่านั้นต้องโอนเงินเท่านั้นเห็นไหมทุกท่านทุกท่านจะเริ่มเห็นวิธีการมาแล้วนะอย่างแรกทักมาบอกว่าชนะการประมูล2ให้โอนค่าสินค้า 3 ต้องโอนค่าธรรมเนียมการส่งสินค้าหรือค่าภาษีอะไรต่างๆนะครับ อันเนี้ยทุกท่านจะได้รู้นะครับว่ามันมีวิธีแบบนี้อยู่นะครับ สุดท้ายถ้า อยากรู้สัญญาณอันตรายนะครับ 3 อย่างที่ทุกท่านควรต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับ สัญญาณอันตรายอย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ผมยืนยันนะ การประมูลของใน Facebook ตอนเนี้ย มิจฉาชีพเยอะมากๆ ดังนั้นเลิกได้เลิกครับ เลิกประมูลของ ผ่านทาง Facebook นะครับ ไม่งั้นท่านจะเจอมิจฉาชีพ อันนี้ผมฟันธงให้เลยนะ เพราะจาก 1 ปีที่ผ่านมามีเป็น 10,000 เคสที่แจ้งความในไทย Police ออนไลน์ แล้วไม่แจ้งอีกเท่าไหร่ คนที่ไม่อยากเสียเวลา คนที่ไม่อยากแจ้งอีกเท่าไหร่ ดังนั้นผมว่าเลิกได้เลิกครับ เลิกประมูลสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ 2 ครับ ต้องบอกเลยครับ ต้องบอกเลยว่า ให้เราถามเขาเลยว่าสินค้าสามารถไปรับเองได้ไหม ร้านอยู่ที่ไหน เราจะไปรับเอง เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ เพราะเมื่อใดก็ตามที่มิจฉาชีพบอกต้องเสียค่าธรรมเนียม ต้องเสียค่าภาษี เพิ่มเติมท่านเจอมิจฉาชีพแล้วล่ะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ จริงๆต้องเอาข้อสุดท้ายเนี่ยมาไว้ก่อน การโอนเงินครับ ท่านประมูลจากร้านค้าชื่ออะไรก็ตาม ท่านต้องโอนเงินเข้าชื่อร้านค้านั้นเท่านั้น ถ้าท่านโอนเงินชื่อบัญชีบุคคลนายกอไก่นายขอไข่เมื่อไหร่นะ ท่านเจอมิจฉาชีพแล้วล่ะ ท่านประมูลร้านเนาะ ต้องเป็นชื่อร้านค้านั้นเท่านั้นครับ เขาจะอ้างว่าเป็น ชื่อของ ตัวแทนหรือชื่อของพนักงานหรืออะไรก็ตามอย่าไปหลงเชื่อเลยนะ ก็ผมว่าถ้าท่านทำ3สิ่งเนี่ย ท่านจะรอดจากมิจฉาชีพครับ อะไรบ้าง อีกครั้งหนึ่งนะ อะไรบ้างที่ผม แนะนำให้ทุกท่านก็คือ 1 <clears throat> 1นะครับ เลิกประมูลซื้อขายสินค้าใน Facebook นะครับ เพราะมิจฉาชีพแจ้งความ มีประชาชนแจ้งความเรื่องการถูกหลอกลวงเรื่องการประมูลเนี่ยเป็นหมื่นเคสใน1ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องยอดฮิตที่มิจฉาชีพเลือกเอามาใช้แน่นอน ดังนั้น เลิกการประมูลสินค้าผ่านทาง Facebook หรือในโลกออนไลน์เลยยิ่งดีนะครับ ยิ่งดีท่านจะรอดจากเรื่องนี้ 2 ครับ 2 การโอนเงินเข้าบัญชีของร้านค้าที่เราต้องการที่จะชนะการประมูลแล้วเราอยากจะโอนเงิน เมื่อใดก็ตามที่ท่านไม่ได้โอนเข้าบัญชีร้านค้า ท่านโอนเข้าบัญชีชื่อบุคคล ท่านเจอมิจฉาชีพแล้วแน่นอนนะครับ เพราะร้านค้าก็ต้องมีบัญชีร้านค้าสิทำไมให้โอนเข้าบุคคล อันเนี้ยต้องระวังและต้องรู้ทันมันนะ ต้องเป็นชื่อร้านประมูลนั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่ร้านค้าเขาจะมีชื่อร้านนั้นๆเพื่อความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับ สุดท้ายนะครับ ค่าธรรมเนียมงอกขึ้นมาค่าขนส่งงอกขึ้นมาจากเงินค่าที่เราชนะการประมูลแล้วท่านชนะประมูลแล้วท่านไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทถ้าบอกให้ท่านเสียเงินเพิ่มนั่นคือมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ3สิ่งนี้แหละจะทำให้ท่านรอดจากมิจฉาชีพถ้าท่านจำแล้วก็จดเอาไว้เก็บใส่ memory แล้วก็เอาไปเตือนคนอื่นต่อจะทำให้ท่านจำเรื่องนี้ได้และท่านจะรอดจากมิจฉาชีพนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะได้รู้ทันมิจฉาชีพในเรื่องนี้นะครับ โอเคก็ สรุปสั้นๆอีกครั้ง คุณนุนิวพิมพ์ไว้ให้แล้วคุณชนะการประมูลบวกโอนค่าสินค้าเสียค่าธรรมเนียมเท่ากับมิจฉาชีพใช่เลยนะครับใช่เลยนะ โอเคนะครับทุกท่านก็เดี๋ยวผมจะสรุปคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะครับใน การ record จะได้จบ record และสุดท้ายช่วง10นาทีสุดท้ายจะได้มาพูดคุยกับทุกท่านตอบคำถามกับทุกท่านนะครับตอนนี้ต้องยอมรับว่าแอบเชียร์บอลลิเวอร์พูลไปด้วยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลกำลังเตะตอนแรกนำ 2-0 ครึ่งแรกอยู่ดีตอนนี้โดนตีมาตีตื้นมา 2-1 นะครับก็ทำให้สมาธิก็อาจจะอยู่กับที่ฟุตบอลด้วยนิดหนึ่งผมเชียร์ทีมลิเวอร์พูลนะครับผมเชียร์ทีมลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มการเล่นเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับก็เลยเชียร์ลิเวอร์พูลเพิ่มเติมนะครับโอเคครับทุกท่านมาสรุปก่อนที่จะ stop record คลิปนี้กันก่อนนะครับรู้ทันมิตร EP ที่251ครับมิตรการประมูลช่วงนี้การประมูลสินค้าในโลกออนไลน์กำลังระบาดครับมิจฉาชีพก็เข้ามาอยู่ในโลกของการประมูลเยอะมากๆแค่1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถูกหลอกไปเป็นหมื่นคนนะครับในเดือนเดียวที่ผ่านมาธันวาคมมีคนถูกหลอกไปเป็น 1,000 คนดังนั้นใครที่ยังอยากจะประมูลในโลกออนไลน์อยู่ท่านต้องระมัดระวังอย่างสูงที่สุดว่ามิจฉาชีพจะเปิดเพจปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกให้ท่านประมูลสินค้ากับมิจฉาชีพนะครับ3สัญญาณที่ท่านจะรอดจากเรื่องนี้คือ 1 เลิกประมูลสินค้าไปเลยครับอย่าประมูลสินค้าในโลกออนไลน์ยิ่งในบ้านฟ้าหรือ Facebook เนี่ยยิ่งอันตรายสุดๆเพราะมิจฉาชีพเยอะมากๆเลิกประมูลได้ดีที่สุดครับ2ครับโอเคถ้าท่านบอกไม่เป็นไรท่านรับความเสี่ยงได้ท่านยังอยากประมูลอยู่แต่ก่อนท่านจะจ่ายเงินเนี่ยมิจฉาชีพมันจะทำให้ท่านดีใจท่านชนะการประมูลนะต้องรีบโอนทำให้สติของท่านมันลดน้อยลงและมันจะบอกท่านว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีชื่อบุคคล ท่านต้องเอ๊ะเลยนะทำไมไม่ใช่ชื่อบัญชีร้านทำไมไม่ใช่บัญชีชื่อร้านทำไมต้องเป็นชื่อบุคคลเจอแบบเนี้ยมิจฉาชีพแน่นอนครับใช้บัญชีม้ารับเงินแน่นอนท่านต้องแบบไม่ยอมต้องโอนเงินถามเขาเลยว่าทำไมไม่มีชื่อบัญชีร้านแล้วดูคำตอบตลกตลกของมิจฉาชีพกันนะครับแล้วสุดท้ายครับประมูลชนะไม่พอมีค่าธรรมเนียมมีค่าขนส่งมีค่าภาษีเกิดขึ้น มิจฉาชีพ 100% นะครับ หวังว่าทุกท่านจะรู้ทันในเรื่องนี้นะ ใครที่ดูย้อนหลังนะครับ ผมจะตัดคลิปแค่ถึงตรงนี้ ส่วนใครที่อยากดูแบบเต็มๆ ต้องมาดูกันในไลฟ์นะครับ ผ่านเพจไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกใน TikTok รวมไปถึงสามารถดูย้อนหลังได้ทางช่องทาง Facebook Instagram youtube.com และก็ x.com นะครับ ท่านสามารถติดตามย้อนหลังได้ search Google ว่าไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก แล้วก็ไปติดตามผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ขออนุญาต stop record live